สวัสดีครับ
ยกมือไหว้สาครับเพื่อนฝูงพี่น้องและชาวไทยชาวโลกกู้ผู้คนครับ พูดไปพูดมาลิ้นชักจะพันกัน มาอยู่ในคลิปที่สองครับ มาสานต่อเกี่ยวกับสถานที่เดิมก็เลยก่อนอื่นต้องบอกก่อนสถานที่ที่มาถ่ายทำคลิปนี้ก็อยู่ตรงวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่รวมหลายๆวัด ในอดีตเข้ามาอยู่วัดเดียวกัน วัดนี้เป็นวัดดังครับของเมืองลำปางเป็นพระอารามหลวงของเมืองลำปางเนี่ย
ครับเป็นเป็นวัดเมืองเก่าอ่ะเป็นวัดที่ยุคแรกๆอ่ะเป็นเมืองเก่า
ใช่ แล้วก็มีตำนานที่จะมาคุยกันวันนี้ครับคือตำนาน พระแก้วมรกตแห่งวัดพระแก้วดอนเต้า
อ่าครับ
จะ ว่าพระแก้วมรกตเนี่ยเพราะว่าคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องตำนานการเกิดที่ที่นี่เชื่อกัน ว่า เจ้าแม่สุชาดา พาแตงโมเจอหิน หินมรกต
อ่า มรกต
อ่าแล้วก็เลยเกิดพระแก้วมรกตขึ้นมา ซึ่งว่าพระแก้วมรกตองค์นั้นอ่ะปัจจุบันคนเชื่อว่าไปอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง
ครับ เพราะเนื่องจากมหาเถระเนี่ย หอบหิ้วไปก่อ
อ่าชาวคิดว่า ทุกเจ้าเป็นคนหอบไป
กับมั่วกับตำนานว่าจะอั้นก่อหอ
เรื่องตำนานผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเรื่องตำนานมันมันถูกตัดจบไว้แค่นั้นน่ะ
กับแฮมตี้นี่เป็นว่าต้นเจ้าจากวัดเนี่ย
อ่า
หอบไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงแล้วเขาก็จำเจอมหาเถระหันเลย
อ่า
อ่าไปไหว้ที่ปุ่นเนี่ยอ่า
อ่า จากการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับพระพระแก้วองค์นั้นที่ไปอยู่ลำปางหลวงหากว่า
ครับ อืม
เคยประดิษฐานอยู่ที่นี่จริง
ครับ
จะมีสาเหตุไหนที่สามารถไปได้ เพราะการย้ายพระแก้วย้าย
อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดเนี้ย
เออ
ของครูบ้านครูเมืองขนาดเนี้ยเออมันมันต้องแบบ
เออ
มาเจอของ
มันต้องไม่ใช่คนธรรมดาย้ายนะ ก่อนอื่นต้องมาถามความเข้าใจเรื่องของ การปกครองในเมืองลำปางก่อนหรือการปกครองในเขตเมืองล้านนาก่อน เมืองลำปางเนี่ย แบ่งออกเป็นสี่เมือง
สี่เมือง
ใช่มีสี่เมือง
อ่าหนึ่ง
หนึ่งคือเมืองนคร
เมืองนครจื่อนครเฉยๆแล้วนะ
อ่าหรือเวียงละกรเนี่ยแหละ
อ่าเวียงละครอ่า
หรือหรือเวียงละครที่ฟังนะ
อ่า
อันที่จริงมันเพี้ยนนะ
เพี้ยน จากชื่อ
เมืองนคร
เมืองนครกลายเป็น
นครแปลว่าใหญ่
ใหญ่เนาะ
แต่ว่าสาเหตุที่เราหลังๆแล้วเราเพี้ยนกลายว่าเป็นเวียงละกรเพราะ
เวียงเวียงนี่แปลว่าในเมืองอีกเหรอ
เวียงแปลว่า city
เมือง
แปลว่า city เป็นศูนย์กลางอำนาจ
เออในเมืองไงกันในเวียงไง
เออละกรหรือละกรนะบางครั้งเราเอาไปผูกกับตำนานลั่วไอ้กร
ลวกไอ้กอนอ๋อ
อ่า ลั่วไอ้กรไม่ใช่ชื่อคนนะครับ ลั่วเป็นชาติพันธุ์
อ่า
อ้ายคือผู้ชายกรคือลักษณะ อ่าการ การหาบการถือ
คนชาติพันธุ์ลั่วเนาะ
คือผู้ชายคนลั่ว ก่อนน้ำผึ้ง
แบก แบกน้ำผึ้ง
เออมา
หาบน้ำผึ้งก็ได้อ้อ
อ่ามาถวายพระพุทธเจ้าสร้างตำนานวัดพระธาตุลำปางหลวง
บางหลวง
มันไม่เกี่ยวกับตำนานลุไอกรเลย
อ้าว
มันคือชื่อเดิมของเมืองลำปางเนี่ยคือเมือง เมืองนครเขลาง
เออจือนครเขลาง
นะ
อืม
นครแปลว่าใหญ่
อ่า
ผมถึงบอกว่า เมืองเนี้ยมีอยู่สี่เมืองอยู่อยู่ด้วยกัน
อ่ามีอยู่สี่เมืองเนาะ
เมืองนครคือ เมือง city ที่ปกครองอีกสี่เมืองที่เหลือ
อันนี้คือหลวงละไงสุดๆละนี่คือในเวียงเลยกลางเวียงเลยเออ
ใช่ใช่ฮะ อ่าใช่ ปกครองอีกสามเมืองที่เหลือ ฉะนั้น คนจากคนจากเชียงแสนมาโดยคนจากเนี่ยพญามังราย
อ่า
ลิ้นลิ้นแบบไป
เลื่อนออกไป
เวลาตั้งชื่อก็ฮ้องว่า เวียงละกรเวียงละคร
เวียงนี่คือเมืองอะเนาะ
เออ
เวียงนี่คือเมืองจากห้องวัดนคร ก็กลายเป็นลากร
ได้ เหมือนอย่างกับที่คนต่างเชียงรายเชียงแสนฮ้องพวกขอมว่าก๋อม เพราะว่าเขาออกเสียงมาได้
นี่คืออ๋อเข้าใจละ
เออ
คือคือหลักศัพท์ของภาษาเขาอะมัน
เออ
มันอู้เหมือนเหมือนเฮาบ่ได้เออ
เออเออ มันเป็นเรื่องของการออกเสียงเขาก็จดบันทึกตามการออกเสียงนะ
เออ
เออ
ก็กลายเป็นเวียงละกรไม่ใช่เหรอ
มันเลยเพี้ยนอันที่จริงมันคือมันมันมาจาก เมืองนครเวียงที่มันเป็นนครใหญ่
เออ
ดังนั้น ที่เนี่ยเลยเป็น city ปกครองอีกสามเมืองสี่เมืองที่เหลือ อำนาจของเจ้าเมืองที่ปกครองนครเขลาง
ศูนย์กลางอยู่นี่
ศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ปกครองสี่เมืองสามเมืองใหญ่ คือ แม่ทะ เกาะคา และกะห้างฉัตร เพราะว่าเนี่ย ดินแดนเนี่ยมันสามารถ
อืม
เดินทางติดต่อกันง่ายฉะนั้น ศูนย์กลางมันเลยตั้งอยู่ที่เนี้ย ย้อนกลับมาถึงพระแก้วมรกตว่าทำไมถึงไปอยู่ ลำปางหลวง
อ่า
สาเหตุที่ผมบอกว่า เมื่อมองถึงการปกครองก่อน แต่พอการปกครองในยุคหลัง
อ่า
เมื่อไปขุดคุยตำนานแล้วมันมีผู้หญิงอยู่หนึ่งคนที่เปลี่ยนตำนานเรื่องนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เปลี่ยนตำแหน่งนี่คือ
โอเคเดี๋ยวผมไม่ขอหยิบโพยก่อน
ญี่ปุ่นโอ้โหจดมาแบบนี้เลยเหรอ
เฮ้ยรอบนี้เตรียมตัวมาดี
อือหือ
โอเคครับเพราะว่าผมเริ่มไปศึกษาเรื่องตำนานพระแก้วแล้วไปขุดคุยตำนานเรื่องของประวัติศาสตร์ผมได้ข้อมูลนี้มาจาก อา ของท่านอาจารย์วินัย ล้านนามหาปกรณำ จะเอามาเฉพาะส่วนที่เป็น เรื่องของการเมืองในลำปาง
อืม
เพราะว่าการเมืองลำปางเนี่ยมันคุมการเมืองในเชียงใหม่ ยุคหนึ่ง อ่าก่อนอื่นก็ต้องมาเล่าก่อนนะว่าสาเหตุมันมันเป็นมายังไงนะครับ
ครับ
ว่าทำไมถ้าเกิดว่าพระแก้วมรกตองค์ที่อยู่ลำปางหลวงเคยประดิษฐานอยู่ที่นี่จริงจะไปยุคไหน จะไปในยุคของ พระนางยศวดี
พระนางยศวดีผมต้องถามครับว่าคนลำปางรู้จักกันก่อน
ส่วนใหญ่คนคนลำปางมักจะรู้จักคนลำปางมักจะรู้จักกันในชื่อว่าอ่า แม่นางปงน้อย
โอ้โหไปนะพวกน้องผมก็ยังรู้จักเลย
แม่นางปงน้อยน่ะ
ครับ
เป็นคล้ายๆว่าเป็นลูกของเจ้าเมือง
ครับ
ชื่อว่าเมือง
เมืองอย่างครับ
กุสาวดี
เมืองกุสาวดีเมืองกุสาวดีอยู่ที่ไหน
กุสาวดีแปลว่าหญ้าคา
หญ้าคา หญ้าคาที่มามุ้ง เฮียนนี่นะ
อืม
แล้วมันอยู่ต้นใดของ
ก็คา
ย้อนยุคแตะกอนชื่อว่าเมืองเกาะคา
นั่นคือชื่อภาษาบาลี
อ๋อครับแสดงว่าเมืองเกาะคาในแตะกอนเนี่ยชื่อว่าเมือง
อ่านี่คือเอาจาก อาจารย์วินัยนะ
ตำตำอ่านี่คือตำราจากอาจารย์วินัยเหรอชื่อว่าเมืองเหรอ
<laughs> กุสาวดี
ก็สวัสดีผมเชื่อว่าหลายๆคนบอกฮู้เหมือนผมมา
เออ
เพราะผมผมคิดว่าเกาะคาคือเกาะคาน่ะ
เออ
อ่า
นั่น
กุสาวดีซึ่งแปลว่า
ยาขา
แปลว่าหญ้าคานะครับ หญ้าคาเมืองกุสาวดีเมืองหญ้าคาแต่ปัจจุบันเขาเรียกว่าเมืองเกาะคาแต่แต่ผมต้องอู้ก่อนนะว่าอันนี้เอามาจากตำราของอาจารย์ท่านหนึ่ง
ซึ่งว่า อ่าผมไปฟังเสวนาและนามหาปรากฏนำแล้ว
ครับ
ฟังเรื่องเนี้ยแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันมีความเป็นไปได้เพราะว่า
อ่า
ตอนนั้นเป็นยุคที่เชียงใหม่มันเริ่มแข่งแย่งกันพอเริ่มแข่งแย่งกันมันเริ่มมีศึกภายใน
สะพานเริ่มแตกกันเหรอ
อ่าใช่แต่ว่า เจ้าหญิงที่มีเชื้อสายจากลำปางเนี่ยขึ้นไปแต่งงานกับเจ้า ที่ว่าเจ้ายอดเชียงรายเป็นลูกของเจ้าเมืองเชียงใหม่นะ
อ่า
แต่เพราะว่าเจ้ายอดเชียงรายนะดันไป ไปเมาเมียแจ็ค
ไปไปเมาเมียเขา
อ่า
ไปเมาเมียคนจีน
อ่าคือ กษัตริย์จีนประทาน เมียมาฮื้อ
อ๋อเมียพระราชทาน
เจ้าเมืองล้านนา
เออเมียพระราชทานมา
อ่าอ่าอ่า จึงเกิดว่าเนี่ยเจ้ายอดเชียงรายนะไปฮักมาเออไปหลง
หลงไม่ยิงคนนี้ขนาดนั้นเลย
อ่าใช่ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีลูกติดด้วย
อ๋อมีลูกตีมาคนหนึ่ง
ใช่ เจ้ายอดเชียงรายก็ให้ลูกของ เมียคนฮ่อพวกเนี้ย
อืม
คนเมืองฮ้องคนจีนว่าคนฮ่อ
อ่า
ไปครองเมืองอยู่เมืองหนึ่งทีนี้กลุ่มอำนาจเดิมไม่พอใจ นึกว่า กลัวจะสิ้นสายสกุลพญามังราย
ว่าสายเลือดมันตึก
กลัวว่าจะเปลี่ยนสกุล
เป็นใจของเขาปุ้น
ไปเป็นจีน
เออเป็นใจของเขาแน่นอน
อ่ะกลัวว่าเพราะว่าเจ้ายอดเชียงรายตายไปไงไอ้นี่จะมายึดดินแดนทีนี้ก็
มันเป็นเรื่องละ
แม่ลุงเมียร่วมกันปลดรวมถึงขุนนางร่วมกันปลด
คือเดี๋ยวตัวคนเดียวละเพราะทุกคนปฏิวัติหมดละ
อ่ะ ใช่ส่งแกไปอยู่เมืองไหนสักเมืองหนึ่ง อ่า
ไปเลย
ใช่ไปปกครองเมืองน้อยๆลูกชายแกที่ขึ้นมาใหม่ชื่อว่าเจ้าเมืองแก้วครับเป็นลูกชายของพระนางยศวดีเนี่ยพระนางยศวดีก็เลยเป็น
ครับ ครับ
ผู้สำเร็จราชการแทนผนวกกับหนึ่งแกเป็นคนเกาคา
อ่า
มันจึงบอกเป็นเรื่องยากนะหากว่า
จะง่าย
จะย้าย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่ปุ้น
มันต้องมีคน power ระดับนั้นนะ
อ่ะแน่นอนครับพี่
นี่คือถ้าเกิดดูจากตำนานนี่คือถ้าเกิดดูจาก ประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกนะครับหากว่าจะย้ายขึ้นจริงมันต้องถูกย้ายจากคนมีอำนาจระดับนั้น ถ้าเกิดพระยกไปอ่ะ เจ้าเมืองก็ต้องไปเตะเอาคืนนะ
อ๋อแมนแมนแมน
ใช่แต่นี่คือ คนมีอำนาจระดับกษัตริย์ระดับกษัตริย์อ่ะ
เพราะว่าเมืองในเนี่ยใหญ่กว่าเมืองชั้นนอกถูกต้องเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะเมืองตรงเนี้ยปกครองเมืองปุ้นเหมือนกัน
นี่คือความเป็นไปได้ถ้าเกิดว่ามันมันเป็นไปมันเป็นไปอย่างนั้นนะอ่า
พระแก้วตีอยู่ในอ่าวัดพระธาตุลำปางหลวงเนี่ย องค์ปัจจุบันเนี่ย
อ่า อ่า
อายุถึงหนึ่งพันสี่ร้อยปีหนึ่งพันห้าร้อยปีที่พร้อมสร้างเมืองลำปางก่อน
ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าจะถึง
แต่ว่าผมว่าหลักๆแล้วก็มีสักพันปีอัพ
พันปีเลยเหรอ
อ่าแต่ว่าไม่น่าจะถึงพันห้านะน่าสักพันปีอัพนะ
พันปีอัพเลยนะแสดงว่าอยู่วัดนี่ก็ หลายร้อยปีเลย
อ่าไม่ไม่รู้อยู่วัดนี้อยู่วัดไหนไม่ไม่รู้หรือว่ามันถูก พระสำคัญสำคัญพวกเนี้ย เขาเรียกว่าพระสัญจร
ท่านอาจารย์ลองไปมาลองมามา
<laughs> เออใช่ใช่เพราะว่าจะเคลื่อนย้ายตามอำนาจ
อืม อันนี้อันนี้อูถึงพระแก้วหรอกลับมาเรื่องของตำนานอีกนิดนึง
อ่า อ่า
ปีเจอ มาขนาดไหนก่อนตอนติดประหารแล้วเดือดจะปุ่งขึ้นฟ้าเลยจำตกลงดินไม่แต่ยศเดียว
อ่าด้วยหลักโมเมนตัมมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
มันเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์อะ ปุ่งเนี่ยปุ่งอยู่แล้วแหละปุ่งขึ้นฟ้าปี๊ดเดี๋ยวปุ่งอะมันต้องตก
สิ่งไหนที่มันนอกเหนือจากธรรมชาติสิ่งนั้นคือสิ่งพิเศษ พอสิ่งที่พิเศษเนี่ยมันมักจะจดจำได้ง่าย เพราะว่าตำนานสร้างมาเพื่อการจดจำ เพราะว่า
จำง่ายเพราะว่ามีปาฏิหาริย์นัก
ปาฏิหาริย์เป็นตัวดึงดูดผู้คน
เหมือนดูละครนะมันต้องเวอร์เวอร์หน่อยอีกเหรอ
อ่าต้องบอกว่ายุคนั้นน่ะ คนเรียนหนังสือมันน้อย
อ๋อ
มันเป็นการ คนศึกษากันโดยการผ่านการบอกเล่ามุขปาฐะ ฉะนั้นการแต่งมุขปาฐะให้มัน
น่าสนใจ
มันสนุกมันสนุกเท่าไหร่มันน่าสนใจเท่าไหร่อ่ะ
ก็ยิงมวลเท่านั้นอ่า
อ่า คนจะจดจำได้ดี พอว่าเราฟังตำนานพวกเนี้ย
เออ
จะทิ้งหมดก็ไม่ได้นะครับเราต้องเอามากรองแล้วก็ไปฟังกันนะ พอเรากรองได้แล้วเราก็จะได้แก่นตำนานที่แท้จริง เมื่อเรามาผนวกกับส่วนที่มันเป็นประวัติศาสตร์เราก็จะได้อ่า เนื้อหาสาระที่แท้จริงของมัน เพราะว่าเรื่องนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องของการสันนิษฐาน จากข้อมูล
ครับ
ถึงความน่าจะเป็น อาจจะไม่ถูกหรืออาจจะถูก แล้วแต่เอาเก็บไปพิจารณาเองครับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับ ไปสาลาแล้วครับผม
ปีนะครับจะปีอะไร